สวัสดีค่ะทุกคนป้าพรเองนะคะปีนี้ก็อายุเลยเลข5มาแล้วล่ะค่ะ มีลูกชายคนเดียวน้องพีท ตอนนี้พีทก็เรียนจบแล้วทำงานบริษัทในกรุงเทพ ปกติป้าอยู่บ้านนอกคนเดียว พีทจะกลับมาเยี่ยมบ้างปีละครั้งสองครั้ง นานๆทีถึงจะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะคะ ป้าเองตอนนี้ก็อายุ50กว่าแล้วแต่ก็ยังมีคนทักว่ายังดูสาวยังสวยกว่าวัยอยู่เลยค่ะรูปร่างก็ยังดีนะค่ะอบอิ่มมีน้ำมีนวลตามประสาคนวัยนี้ผิวพรรณก็ยังเนียนละเอียดอยู่ค่ะ ป้าเป็นคนอบอุ่นใจดีอ่อนโยนรักลูกชายมากเพราะเลี้ยงเขามาเองเป็นส่วนใหญ่พ่อเขาต้องไปทำงานต่างประเทศบ่อยๆนานๆจะกลับมาทีหนึ่งบางทีก็เป็นปีๆเลยล่ะค่ะก็เลยผูกพันกับพีทมากเป็นพิเศษ ส่วนน้องพีทลูกชายป้าเนี่ยตอนนี้ก็22ปลายๆแล้วค่ะเรียนจบแล้วก็ทำงานในกรุงเทพเขาเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดจาเท่าไหร่ รูปร่างของเขาที่โตเป็นหนุ่มเต็มตัว มันไม่ใช่แค่ลูกชายคนเดิมที่เคยอุ้มเคยเลี้ยงอีกต่อไปแล้ว แผ่นหลังที่กว้างและแข็งแรง เหมือนกับครกหินที่บดพริกแกง แข็งแกร่ง มั่นคง แต่ก็มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศที่เพิ่งโขลกกันใหม่ๆแขนของเขาที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อที่ซ่อนอยู่ เวลาที่เขาโอบกอดป้า มันเหมือนกับเถาวัลย์ป่าที่พันเกี่ยวรัดรึง แข็งแกร่งแต่ก็อ่อนโยน ทุกส่วนสัตว์ของร่างกายลูกชาย ที่เคยเห็นมาตั้งแต่เขายังเล็กๆตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว บ้านเราเป็นบ้านเดี่ยวไม่ใหญ่มากค่ะอยู่ต่างจังหวัดบรรยากาศเงียบสงบไม่วุ่นวายมีสวนเล็กๆรอบบ้านร่มรื่นดีค่ะภายในบ้านก็เรียบง่ายสะอาดสะอ้านเป็นที่ที่พีชจะกลับมาพักใจเสมอแหละค่ะ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่เดือนก่อนค่ะ ช่วงนั้นพีทกำลังอกหักจากแฟน ป้าเองก็เสียใจแทนลูกชายมากๆเลยล่ะค่ะว่าเขาไม่น่ามาเจอเรื่องแบบนี้ เขาดูซึมๆไม่ร่าเริงเหมือนเดิมอีกเลยอาการเหมือนไก่ป่วย ตอนกลับมาบ้านก็เอาแต่นั่งเงียบๆไม่ค่อยพูดจาอะไร ป้าที่เป็นแม่ก็พยายามปลอบใจเขานะคะไม่อยากให้ลูกเสียใจลูกปวดใจแม่ก็ปวดด้วยป้าจึงพยายามทำให้เขาดีขึ้น ทำกับข้าวที่เขาชอบให้กิน ชวนคุยโน่นนี่นั่นแต่อารมณ์เขาก็ยังไม่ดีขึ้นเลย จนคืนวันหนึ่ง พีทกลับมาจากไปเที่ยวบ้านเพื่อนคนที่อยู่ในหมู่บ้านตอนดึกๆเขาเดินตรงปรี่เข้ามาในห้องป้าเลย แล้วก็ทรุดตัวลงนั่งข้างๆเตียง ป้าเห็นหน้าเขาแล้วก็ใจหายเลยนะตาเขาแดงก่ำเหมือนเพิ่งร้องไห้มาอย่างหนัก มีอะไรลูก ป้าถามเสียงอ่อนโยนพีทไม่พูดอะไรแต่ก็ค่อยๆคลานขึ้นมาบนเตียงแล้วก็ซบหน้าลงกับอกป้า ร้องไห้โฮออกมาเสียงดังเลยทีเดียวป้าก็ตกใจนะไม่เคยเห็นพีทอ่อนแอขนาดนี้มาก่อนก็ได้แต่กอดปลอบเขาไว้แน่นลูบหัวลูบหลังปลอบใจ ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรป้าพูดปลอบน้ำตาป้าเองก็คลอตามลูกป้าไปด้วยเลยค่ะสงสารลูกจับใจ เขาร้องไห้อยู่นานมากเลยค่ะ จนกระทั่งเสียงสะอื้นค่อยๆเบาลงเขาก็เงยหน้าขึ้นมามองป้า ตาแดงก่ำ แววตาดูเศร้าสร้อยเหลือเกิน แม่พี่เจ็บเหลือเกิน เขาพูดเสียงแผ่วเบา ป้าก็ได้แต่กอดเขาแน่นขึ้นอีก รู้จ้าลูก แม่รู้ว่าพีทเจ็บมาก ป้าพูดแล้วก็เช็ดน้ำตาให้เขาเบาๆมือป้าลูบไล้ไปตามใบหน้าของเขาสัมผัสได้ถึงความร้อนที่แก้มของพีท จังหวะนั้นเองค่ะพีทก็ค่อยๆขยับตัวเข้ามาใกล้ป้ามากขึ้นแล้วเขาก็เงยหน้าขึ้นมามองป้าอีกครั้ง สายตาเขามันดูเลื่อนลอย แต่ก็แฝงไปด้วยความต้องการอะไรบางอย่างที่ป้าเองก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน แล้วเขาก็ยื่นมือมาจับมือป้าไว้แน่นบีบเบาๆแม่อยู่กับพีทนะเขาพูดเสียงสั่นๆน้ำเสียงเต็มไปด้วยความอ้อนวอนป้าก็พยักหน้า อยู่สิลูก แม่จะอยู่ตรงนี้กับพีทเสมอ แต่ในตอนนั้นป้าแค่อยากจะปลอบประโลมลูกชายให้ดีที่สุด เขาแสดงออกทางกายภาพป้าก็ขาดเรื่องแบบนี้มานานมาก จึงตอบสนองไปแบบเต็มระบบ แต่ในวินาทีนั้นมันคือการปลอบโยนที่ลึกซึ้งที่สุด พีทหลับไปในอ้อมกอดของป้าตอนใกล้รุ่งเช้าใบหน้าเขาดูสงบลงมากแล้วร่องรอยของความเจ็บปวดเมื่อคืนค่อยๆจางหายไปป้านอนมองหน้าลูกชาย ลูบผมเขาเบาๆ ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ความสัมพันธ์ของเราสองคนจะเป็นยังไงต่อไปแต่ที่แน่ๆคือคืนนั้นมันคือคืนที่เราได้ปลอบโยนซึ่งกันและกัน แม่กับลูกที่ต่างก็โหยหาความรักและอ้อมกอดอันอบอุ่นค่ะ จากคืนนั้นความรู้สึกที่มีต่อพีทมันเหมือนกับว่าอะไรบางอย่างในใจป้ามันถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอย่างถาวรเลยล่ะ หอมกรุ่นและชวนให้รู้สึกตื่นตัว ป้าหลับตาลงปล่อยให้ความรู้สึกทั้งหมดนำพาไป ทุกสัมผัสทุกจังหวะมันเหมือนกับการได้ลิ้มรสอาหารจานพิเศษ ที่ผสมผสานทั้งความหวานความเค็มความเผ็ดร้อน และความลุ่มลึกเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว มันเป็นรสชาติที่ป้าไม่เคยคิดว่าจะได้ลิ้มลองในชีวิตนี้ แต่เมื่อได้ลิ้มลองแล้ว มันก็ยากที่จะห้ามใจไม่ให้ลิ้มลองอีก คืนนั้นมันเต็มไปด้วยรสชาติอันเข้มข้น รสชาติของความปรารถนา รสชาติของความรัก และความต้องการที่ยากจะอธิบาย มันเป็นค่ำคืนที่ป้าจะไม่วันลืมเลยล่ะค่ะ ในห้องนอนป้าพรแสงสลัวจากโคมไฟหัวเตียงพีทเพิ่งกลับมาจากทำงานเขาเข้ามาในห้องแม่แล้วเห็นแม่นั่งอ่านหนังสืออยู่บนเตียง แม่ยังไม่นอนอีกเหรอครับ ป้าพรวางหนังสือลงยิ้มให้ลูกอ้าวพีทกลับมาแล้วเหรอลูกนึกว่าหลับไปแล้วซะอีก พีทเดินมานั่งลงที่พื้นข้างเตียงเอาหลังพิงขอบเตียงยังครับเหนื่อยๆเลยแวะเข้ามาหาแม่ก่อน วันนี้งานหนักเหรอดูซึมๆนะเอื้อมมือไปลูบผมพีทเบาๆพีทหลับตาพริ้มซบหน้ากับมือแม่ก็นิดหน่อยครับคิดถึงแม่ด้วย หัวเราะเบาๆโทษลูกชายแม่ขี้อ้อนเหมือนเดิมเลยนะ พีทเงยหน้าขึ้นมามองสบตาแม่ก็พีทมีแม่คนเดียวนี่ครับ แม่พีทรู้สึกว่าตั้งแต่เลิกกับคนนั้นไปพีทก็ไม่อยากมีใครอีกเลย มองหน้าลูกด้วยความสงสารมันเจ็บใช่ไหมลูกพีทพยักหน้าช้าๆครับแต่พอได้อยู่กับแม่พีทรู้สึกดีขึ้นมากเลยนะมือเขาค่อยๆเลื่อนมาจับมือป้าพรไว้แน่นบีบมือลูกตอบเบาๆแม่ก็ดีใจนะที่อยู่เป็นเพื่อนพีทได้ พีทมันไม่ใช่แค่เพื่อนนะครับแม่สายตาเขาจริงจังขึ้นมา ใจเต้นแรงขึ้นอีกแล้วมันคืออะไรล่ะลูก พีทค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ขึ้นจนไหล่เราชนกันมันรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยที่สุดเลยครับเวลาอยู่กับแม่เขาซบหน้าลงกับไหล่ป้าพร ลูบหลังเขาเบาๆจ้าลูก พีทเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งสายตาเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ป้าพรเองก็อ่านไม่ออกแต่สัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดบางอย่าง พีทแม่ครับพีทขออยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆได้ไหมครับมองเข้าไปในตาเขาแบบนี้คือแบบไหนจ๊ะเสียงป้าพรแหบพร่าลง แบบที่เราอยู่ใกล้กันที่สุดแบบที่พีทต้องการแม่ตลอดไปครับ หลับตาลงช้าๆหัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะทะลุออกมา ป้าพรเองก็ตอบรับสัมผัสเหล่านั้นอย่างเต็มที่ปล่อยให้ความรู้สึกทั้งหมดนำพาไปในค่ำคืนที่ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกชายได้ก้าวข้ามขีดจำกัดไปอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่นั้นมาพีทก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องแฟนคนเก่าอีกเลยค่ะ เขาเหมือนจะตัดใจได้สนิทแล้วที่แปลกคือ เขาก็ไม่เคยคบใครเป็นแฟนอีกเลยด้วยนะ พอวันหยุดยาวๆหรือช่วงเทศกาลที่เขาว่าง แทนที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนๆเหมือนเมื่อก่อน เขาก็จะกลับมาหาป้าที่บ้านตลอดเลยค่ะ มาอยู่ด้วยกัน บางทีก็อยู่เป็นอาทิตย์เลยนะ เวลาที่เขาอยู่บ้าน เขาก็จะชอบมานั่งข้างๆป้า บางทีก็มานั่งซบตัก หรือมานอนหนุนแขนป้าตอนดูทีวี เหมือนเด็กๆเลยล่ะค่ะ ป้าก็มีความสุขนะที่เห็นเขาเป็นแบบนี้ เห็นเขากลับมาสดใสอีกครั้ง ความสัมพันธ์ของเราสองคนมันเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ มันลึกซึ้งขึ้น ผูกพันกันมากขึ้นในแบบที่ไม่ใช่แค่แม่กับลูกอีกต่อไป ป้ารู้ว่ามันอาจจะดูแปลกในสายตาคนอื่น แต่สำหรับป้าแล้ว มันคือความสุขที่เติมเต็มหัวใจป้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขาไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยค่ะ ถึงแม้จะกลับมาบ้านบ้าง แต่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนานๆเหมือนเมื่อก่อน แล้วป้ากับพีทก็ไม่เคยแสดงออกอะไรให้พ่อแกเห็นเลยค่ะ แต่ความสัมพันธ์ของเราสองคนมันเหมือนเป็นโลกส่วนตัวที่ถูกปรุงแต่งอย่างประณีต เป็นความลับที่เก็บซ่อนไว้ลึกๆในใจ ไม่มีใครนอกเหนือจากเราสองคนที่จะเข้าใจรสชาติอันซับซ้อนนี้ได้ พ่อของพีทก็ยังคงไปทำงานต่างประเทศตามปกติ โทรมาคุยบ้างตามประสา แต่ก็ไม่เคยสัมผัสได้ถึงรสชาติที่เปลี่ยนไปของครอบครัวเราเลยแม้แต่น้อยค่ะ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวร้อนแรงของป้ากับลูกชายนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าอยากฟังแนวไหนอีกเม้นบอกกันได้เลยจ้าแอดมินพร้อมบวก